สวัสดีครับพี่ๆไปเองครับวันนี้ครับระหว่างรอรถตู้ล็อตใหม่เข้านะครับผมขออนุญาตพามาดูนะครับรถตู้ที่โซน service นะครับรถพวกนี้นะครับลูกค้าได้จองแล้วนะครับรอเสริมหล่อแต่งสวยนะครับเพื่อจะทำการส่งให้ลูกค้านะครับคันนี้ครับผมเคยจองนะครับแต่หลุดจองครับแต่ก็ได้มีจองใหม่เข้ามาแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่นะครับรอรอผลนะครับถ้าผลมาก็พร้อมปล่อยครับเพราะว่าคันนี้พร้อมใช้งานแล้วครับ เอ่อ แต่งหล่อนะครับให้แล้วนะครับข้างในก็ขัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูคันอื่นกันบ้างครับระหว่างรอนะครับเพราะว่า มีข่าวดีนะครับประมาณเดือนหน้านะครับจะมีรถตู้เข้าใหม่นะครับประมาณ สามสิบคันนะครับของหน่วยงานเมืองไทยภัทรนะครับเป็นรถปีหนึ่งเจ็ดไม่มีตั้งแต่หลักหมื่นถึงแสนต้นๆนะครับ มีมากถึงสามสิบคันเลยนะครับพี่ๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะครับ รอเดือนหน้าก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจัดหนักจัดเต็มนะครับเรียงตัวเรียงคันรีวิวให้พี่ๆชมเลยนะครับอันนี้ครับพามาชมโซน service นะครับ มีรถตู้นะครับที่จอดรอทำนะครับแล้วก็ได้รับการจองแล้วนะครับค่อนข้างจะหลายคันเลยโซนนี้รู้สึกจะมีประมาณ ห้าหก คันนะครับ พามาชมกันครับอ่าคันแรกเลย คันนี้นะครับสเปคนี้ยังมีนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจแจ้งผมได้นะครับคันนี้ฮว สองเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นปีหนึ่งหกคันนี้ครับ คันนี้เสียดายมากเลยลูกค้าผมเขาอยากได้แต่จองช้าไปนะครับเสร็จไปเลยนะครับเสร็จพี่ๆท่านอื่นไปเลย อ่ามาดูคันนี้กันบ้างครับ คันนี้รถปีหนึ่งเจ็ดนะครับ รถปีหนึ่งเจ็ด ไมล์เก้าหมื่นนะครับ รถปีหนึ่งเจ็ดไมล์เก้าหมื่นนะครับคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับแจ้งผมได้เลย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับรถเข้าใหม่นะครับคันนี้ปีหนึ่งเจ็ด เบาะนะครับเบาะหุ่นยนต์นะครับสามแถวเก้าที่นั่ง ไมล์เก้าหมื่นนะครับ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดนะครับแล้วก็มีสเปคเดียวกันอีกคันหนึ่งก็คือไมล์เก้าหมื่นสองนะครับ คันนี้ผมเช็คหมดแล้วนะครับรอบคันเนี่ยสภาพเดิมดีมากๆเลยกระจกทุกบานนะครับของ Toyota แท้นะครับไม่ได้เปลี่ยนมาฮสแปดสี่เก้าสองนะครับคันนี้ยังอยู่นะครับพี่ๆไมล์เก้าหมื่นเจ็ดนะครับแล้วก็มีคันหนึ่งที่ไมล์เก้าหมื่นสองนะครับราคาเท่ากันครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆท่านไหนสนใจแจ้งได้เลยนะครับคันนี้ ไม่เกี่ยวกับรถตู้ครับแต่เป็นรถที่ลูกค้าผมจองไว้นะครับรอมารับวันที่ห้าเดือนหน้านะครับลูกค้าไปต่างประเทศครับไม่สะดวกมารับนะครับแต่เขาจองมาแล้วนะครับแล้วก็เราทำเสร็จแล้วเหมือนกันอ่ามาดูอีกคันครับรถตู้ คันนี้ครับนี่ ให้ดูชัดๆเลยครับติดจองนะครับคันนี้ คันนี้ราคา เอ่อเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับคันนี้ไมล์ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับเป็นรถตู้ปีหนึ่งเจ็ดนะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ D4D ไมล์น้อยนะครับไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน แต่ติดแต่น่าเสียดายติดจองแล้วนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนต้องการสเปคประมาณนี้นะครับเดือนหน้านะครับ ไมล์น้อยรู้สึกจะมีมาประมาณสิบกว่าคันเลยนะครับไมล์หลักหมื่นไม่ถึงแสนนะครับปีหนึ่งเจ็ดก็ราคาประมาณนี้นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่น เจ็ดสามเก้านะครับประมาณนี้มีมานะครับเช่นเดียวกับคันนี้นะครับคันนี้ก็ เอ่อรถติดจองเหมือนกันนะครับ รถรอปล่อยครับนี่พี่ๆช่างนะครับกำลัง ล้างสีอยู่นะครับรถเข้าใหม่ พามาดูกันแบบเรียวๆเลยครับเรานี่ไอ้ม่วงน้อยนะครับ พี่ๆช่างเขาขับไปทำต่อนะครับ ไปทำสปารถต่อนะครับสำหรับโม่งน้อยคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับแปดสามห้านะครับโม่งน้อย ปีหนึ่งเจ็ดนะครับไมล์น้อยด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมพามานะครับชมคันนี้ต่อนะครับติดจองแล้วเหมือนกันสเปคคันนี้นะครับ คันนี้อยู่ที่เจ็ดแสนหนึ่งนะครับ ผมว่าสเปคประมาณเนี้ยกำลังสวยเลยนะครับไมล์ประมาณแสนสองแสนสามปีหนึ่งเจ็ดนะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์แมนนวลนะครับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจสเปคเนี่ยแจ้งผมได้นะครับผมมีสต็อกอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะครับปีหนึ่งเจ็ด สามจุดศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่งเก้านะครับราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์ประมาณแสนต้นๆแจ้งผมได้เลยนะครับโอเควันนี้ผมขอฝากคลิปรถตู้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเข้าใหม่ผมรีบอัพให้พี่ๆชมแน่นอนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ หรือ แอดไลน์ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Open your